วันนี้วันพระนะโยม นึกถึงคำที่ว่า อะไรที่เป็นของเรา มันก็เป็นของเราวันยันค่ำใช่ไหมโยม ทั้งความดันด้วยนะ ทั้งเกาด้วยนะ ทั้งเบาหวานด้วยนะ ทั้งโรคหลอดเลือดสมองด้วยนะ ทั้งโรคหัวใจด้วยนะ ทั้งกรดไหลย้อนอีกต่างหากด้วยนะ อะไรที่เป็นของเราเนี่ย มันก็เป็นของเราวันยันค่ำนั่นแหละโยม เนี่ยเห็นบาตรแล้วก็ทำให้นึกถึงว่า อะไรที่ลงไปในบาตรแล้ว นะเหมือนกับจานอาหารโต๊ะอาหารที่บ้านโยม อะไรที่เราทานเข้าไป อะไรที่เราชอบ อะไรที่เราแสวงหา อะไรที่เราพยายามส่งใจไปว่าสิ่งนี้เราชอบเราชื่นนะเรายินดีเราอยากได้ นะเมื่อมีความรู้สึกว่าเราต้องการเราต้องการแล้วเมื่อเอามาเข้าร่างกาย อะไรที่มันมากเกินไป มันก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่จะให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บชนิดนั้นๆ ถ้ามันจะเป็นของเรามันก็เป็นของเราวันยันค่ำนั่นแหละโยม อะไรที่มันจะไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่ของเราวันยันค่ำจริงๆ ถ้าไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยที่จะเป็นเกาต์เป็นไขมันความดันโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรค ต่างๆเหล่านี้ นะกรดไหลย้อนเนี่ยถ้าไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยจะให้มันเป็น ทั้งอาหารด้วย แล้วก็ทั้งอารมณ์ด้วย อารมณ์นี่ตัวดีเลยนะโยมนะที่มันเกิดขึ้นได้ทั้งวัน ถ้าเราไม่ได้มารู้ลมหายใจ ไม่ได้มาปรับจิตของเราให้มันอยู่กับความสมดุลโดยความเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาตินะจิตมันก็จะฟุ้งไปกับนะอารมณ์ที่ ที่ปรารถนานะเรื่องเรื่องเดียวแต่ว่ารักก็ได้โกรธก็ได้เกลียดก็ได้ มันก็ ไปบ่งบอกนะไปเสริมเติมให้ร่างกายนั้นนะนะเกิดโทษเกิดภัยอะไรต่างๆขึ้นมาได้เยอะแยะเลย ฉะนั้นถ้ามันจะเป็นของเรามันก็เป็นของเราวันยันค่ำเพราะเราเป็นผู้สร้างมันเอง ฉะนั้นถ้าหากว่าศึกษาให้ดีอาหารอะไรอารมณ์แบบไหนที่จะเป็นเหตุปัจจัยให้เบาหวานไขมันความดันเกาต์โรคหัวใจกรดไหลย้อน มันมาเป็นญาติของเรา มันมาเป็นของเรา เราก็ไม่สร้างเหตุแบบนั้นก็ดีเหมือนกันนะชีวิตก็จะได้ไม่เป็นภาระใครเขา ไม่ต้องเดือดร้อนลูกหลานในยามแก่เฒ่าชราว่ามีโรคภัยไข้เจ็บมาลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย ขอโทษนะ พ่อกับแม่ไปสร้างมันเอง และมันก็เป็นของเราจริงๆอะไรที่เป็นของเราก็เป็นของเราวันยันค่ำจริงๆนะโยมวันนี้วันพระขอให้มีความสุขความเจริญตั้งใจ เจริญศีลสมาธิปัญญาของเราตามเหตุปัจจัยตามสมควรเถิด อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง